ใช่ค่ะ ที่กำลัง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๊กพอแบบเราได้ทำเพื่อน้อง ของเรา
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเป็น สุดท้ายของชีวิตแล้วล่ะค่ะ พี่ก็คิดว่าไม่มีอะไรจะให้น้องปอได้มากกว่านี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอทราบข่าวพี่ติ๊กเป็นยังไงบ้างคะหัวใจ
ใจค่ะค่ะ
อืม
ตกใจ
ค่ะ
ตอนที่เข้าไปได้มีโอกาสพูดหรือได้บอกอะไรพี่ปอไหมคะได้เข้าไปแต่งหน้าไหมพี่ปอ
ได้
เข้าไปคุยเลยค่ะ คุยด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่พี่ปอก็ไม่ได้โต้ตอบนะแต่ว่า
หมายถึงว่าพี่จิ๊กได้พูดอะไรกับพี่ปอคะ
ค่ะ ได้คุยหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุยกัน
พอจะบอกได้ไหมคะว่าพูดอะไรบ้าง
อืม
ก็บอกว่าให้พี่ปอไปพบที่พี่ปออยากไป
อืม
หลับให้สบาย แล้วก็ชาติหน้า ถ้าพี่ปอได้เกิดจริงๆ ก็ขอให้ได้มาเป็นพระเอก แล้วก็ให้คนรักพี่ปอแบบเนี้ย แบบเนี้ยทุกชาติไป
คุณแม่สีหน้าพี่
ค่ะถือเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่ได้ทำร่วมกัน
ใช่ค่ะ พี่เล่นละครกับน้องปอเรื่องสุดท้ายไปดีด้วย เล่ห์รักเสน่ห์ลวงของช่องสามค่ะ
ตอนที่แต่งหน้าพี่ปอหน้าสีหน้ายังไงบ้างคะพี่จิ๊ก
พี่บอยชอบยิ้มนะ มีฟันเลย
สุดท้ายที่ได้ทำร่วมกัน
ใช่ค่ะ พี่เล่นละครกับน้องปอเรื่องสุดท้ายไปดีด้วย เล่ห์รักเสน่ห์ลวงของช่องสามค่ะ
ตอนที่แต่งหน้าพี่ปอหน้าสีหน้ายังไงบ้างคะพี่จิ๊ก
พี่บอยชอบยิ้มนะ มีฟันเลยไง เดี๋ยวน้องคงเห็นเองอะค่ะ
อืม
ค่ะ ยังไงก็หุบปากไม่ลง ยิ้มมีความสุขอะค่ะ ค่ะ
อืมค่ะกับพี่จิ๊กความประทับใจที่มีร่วมกับพี่ปออยากให้พี่จิ๊กพูดให้ฟังหน่อยค่ะว่าพี่ปอ
พี่ประทับใจเยอะมาก
ค่ะ
มันพูดไม่ออกอะค่ะ มันเหมือนกับแบบว่า เราอาจจะไม่ได้เล่นละครด้วยกันเยอะมากมาย แต่ว่า
ค่ะ
เราจะเจอกันตามงาน ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน ไปต้อนรับลูกค้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีความรู้สึกไปผูกพันกัน ไปอยู่กันตั้ง10 กว่าวัน ก็รักกัน แล้วก็ เขาเป็นคนดีนะ ค่ะ
ภาพจำก็คือเป็นผู้ชายสุขุมสุภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติเสียนะ ในเรื่องอะไรหลายๆอย่างค่ะเท่าที่พี่เห็นมานะ
ค่ะ
เท่าที่รู้จักมา เขาเป็นคนตรง ไม่ชอบพูดโกหก
อืม
ค่ะ
ค่ะเสียใจแค่ไหนคะกับการจากไปครั้งเนี้ยค่ะพี่จิ๊ก
พี่ว่าถ้าเสียใจแล้วนะคะ อย่าตอบเป็นน้ำตาดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรถูกไหมคะ เพราะพี่ปอไปสบาย
ค่ะ
ถ้าเรามัวแต่ย่ำอยู่กับที่ทุกคนนะคะ พี่อยากให้ทุกคนรู้ว่าคนเรามันต้องเจอจุดนี้ ถ้าเสียน้ำตาเสียได้ แต่ต้องมีสิ่งที่ต้องยุติอะ แล้วเพื่อที่จะส่งพี่ปอไปสวรรค์ ถ้ามัวแต่ร้องไห้น้ำตาไปถูกเขาหรือเขา กังวลอยู่ก็เดี๋ยวก็จะไม่ไปก็รักกันแล้วก็ เขาเป็นคนดีนะ
ภาพจำก็คือเป็นผู้ชายสุขุมสุภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติเสียนะในเรื่องอะไรหลายๆอย่างค่ะเท่าที่พี่เห็นมานะเท่าที่รู้จักมาก็เป็นคนตรงไม่ชอบพูดโกหก
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะเสียใจแค่ไหนคะกับการจากไปครั้งเนี้ยค่ะพี่จิ๊ก
พี่ว่าถ้าเสียใจแล้วนะคะ อย่าตอบเป็นน้ำตาดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นน้ำตาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรถูกไหมคะเพราะพี่ปอไปสบาย
อืม ค่ะ
ถ้าเรามัวแต่ย่ำอยู่กับที่ทุกคนนะคะพี่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าคนเราต้องเกิดจุดนี้ ถ้าเสียน้ำตาเสียได้แต่ต้องมีสิ่งที่ต้องยุติอะ แล้วเพื่อที่จะส่งพี่ปอไปสวรรค์ถ้ามัวแต่ร้องไห้น้ำตาไปถูกเขาหรือเขา กังวลอยู่ก็เดี๋ยวก็จะไม่ไปสวรรค์นะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะพี่ปอจะมีตะเกียงอยู่ข้างๆใบหนึ่งซึ่งพี่ก็อธิษฐานแล้วบอกให้พี่ปอส่องให้แสงสว่างนะอยากไปทางไหนก็ให้มันสว่างไปให้หมดเลยบนสวรรค์พี่ส่งพี่ปอได้ครึ่งทางเท่านี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นคำพูดที่พี่พูดอยู่เสมอกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเวลาที่พี่มีโอกาสได้แต่งหน้าเขา
อืม
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ได้มาส่งอย่างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะพี่ตื่นตั้งแต่ตี 3เมื่อคืนถ่ายหนังก็เลิกประมาณตี 1อะค่ะ
อืม
แล้วก็กลับไปบ้านรีบอาบน้ำอาบท่านอนไปงีบหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มานี่เลยค่ะ
ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่คะที่อยู่กับพี่ปอ
น้องปอจะค่อนข้างแต่งช้าหน่อยหนึ่งแต่งช้าตั้งแต่พี่แต่งมาจะช้ามากมากมากที่สุดเพราะว่าละเอียดมากค่ะพี่ต้องแบบตัดผมด้วยแล้วก็ค่อยๆหวีใส่เจลใส่อะไรอย่างเงี้ยให้นอนชั่วโมงกว่านะคะค่ะให้นอนแบบ
อืม อืม อืม
สงบให้ได้อะให้นอนแบบยิ้มค่ะแล้วก็โชคดีมีพี่ท็อปมาช่วยด้วย
อืม
ค่ะพี่ท็อปดารณีนุชค่ะมาช่วย
ค่ะ
ค่ะเพราะเมื่อคืนเราอยู่ด้วยกัน
อืม
ถ่ายละครด้วยกัน
ค่ะ
ก็คิดกันไม่ตกว่าจะเอายังไงดีนะอะไรเงี้ยพี่ท็อปก็บอกพี่ท็อปไม่เคยแต่งเลยนะ
ค่ะ อืม
บอกพี่ท็อปมามามาลอง ตื่นเลยค่ะตี 4ก็มาค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่จิ๊
ขอบคุณมากค่ะพี่จิ๊
ขอบคุณค่ะ
กขอบคุณมาก
กขอบคุณค่ะ
ค่ะ